มีคนหายไปนะครับ ล่าท้าเราผี EP
ถ้าเราคุณเจอเราต้อง
แล้วต้องไปแล้วก็หนี
ถ้าเจออาม่า
ล่าท้าผี EP4
อันนี้ของจริง
อันนี้ของจริงนะครับไม่แท้นะครับถ่ายไว้นะครับ
อันนี้ ของจริงนะครับไม่ได้ตัดต่อ
ไม่จัดต่อนะครับผมถ่ายไว้อยู่นะครับ
ควรมีหรอ
เป็นแก้วเลย ว่าคนที่เหลือมันหายไปไหนกัน
นั่นไง
แต่ว่ามันอยู่ไหน
เอาอยู่นั่น
ไอ้ผีผีผี ผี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  ไปแล้วจ้าไม่สนใจน้ำใจ
เปิดพี่บ้านแล้วล่ะเราล่าท้าผีกันสองคนไหมให้มันสนุก
ถ้ามันอยู่ด้วยกันเถอะ
ได้แล้วหลายคนมันต้องสนุกสองคนอะสนุกเอาคนละไปกัน เราจะมาหน่อย
เราจะมาล่าท้าผีที่น่ากลัวที่สุดในประเทศไทยก็คือหลัง วัด
ใหญ่
เทียน
ก่อนถ้าถ่ายเสร็จ อีก17 ครั้งเราพักแล้วนะอีก17 ครั้งนะ
17 ครั้งคือ
อีก17 ครั้งน้องไม่ใช่ โอ้จะวิ่งโอ้จะวิ่งเดี๋ยวคนดูเขาไม่เห็นคลิปเราเดี๋ยวคนดูไม่เห็น เดี๋ยวเขาสงสัย
ฮะ
เดี๋ยวคนจะสงสัยว่าพี่วิ่งออกไป เราก็ต้องเราต้องไปอีกทางที่พี่เก่งไปอ่ะน้องเห็นไหมมันจำทางที่พี่เก่งไปเมื่อกี้ได้ไหม
ใช่เป็นทางที่เราเคยแข่งวิ่งกันอ่ะ
จะไป ใช่
นั่นแหละ เราต้องไปหา เราต้องไปดูเราไปดูไหมว่ามันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้าง